เฮ้ยไปสวน เจดอน กูไม่ขอโทษซานโช ถุยไอสัตว์ เจดอนกูไม่ขอโทษซานโช โอ้โหเฮ้ยแม่งโอ้โห ยังไอ้เหี้ยโอ้โห นึกว่านำไปแล้วยิงไปชนเสาอยู่ อ๋อ โอ้ ไอ้เหี้ยนี่คือ ดวงแห่งเทพ ยู ซี แอล แหนี่ โหแม่งลุดออกมาสองรอบแล้วนะแม่งมันยังแบบโดนเลย ไอ้เหี้ยลุดเดียวยิงจอจอ จนเสามิก โอ้เสียดายชิบหาย เอาแล้วดอนมูลสวน มาเหมือนกัน ยังไงครับ โอ้เดมี่แซงยิงแม่โคตรโวยเลยสัตว์ โอ้โหจะยิงเหี้ยอย่างเนี้ยโอ้โหแต่มันยิงเหี้ยวะเนี่ย เดยามี่ หมดเวลา แม่งถือว่ามันสัตว์อยู่แต่แม่งยิงแบบได้เลยวะเฮ้ย โอ้โห แม่งลูกเตะมุมนี่คือแม่งเหมือนแมนยูเลยป่ะ ทำเหี้ยก็ไม่ได้ทุกอย่าง ชิบหายกะหานี่บ่เฮ้ย โกเบลแม่งถลำไปแล้ว โอ้ยเอ้ย เออ เฮ้ย จบสองศูนย์ครับ แม่ง มันคือถ้วยของมาดริดว่ะเชื่อมันมันคือถ้วยของเรอัลมาดริด
แล้วก็จบเกมว่าเรอัลมาดริดทำได้แล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับพลิกฟอร์มกลับมาในช่วง ก็มาได้ประตูจาก
ก็ขอแสดงความยินดีกับ แฟนๆเรอัลมาดริดแล้วก็โทนี่ครอสด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนเราที่ เชียร์ดอร์ทมุนด์เพื่อที่ อยากให้มาโก้ร้อยได้แชมป์ แบบที่มันเป็น เมเจอร์บ้างอ่ะ มัน มันจบแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับผมที่ น่าสงสารที่สุดนะครับผมถือว่าเป็น สำหรับตัวผมเนี่ยผมให้นิยามเลยว่าเป็นนักเตะที่ ประสบพบเจอแต่ความผิดหวังนะครับผมสำหรับมาโกลอย ไม่รู้ว่าอารมณ์ตอนนี้คือแบบ ดิ่งครับผม โอเคก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับผม กดไลค์กด subscribe ช่อง Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝาก อวยพรนะครับผมให้มาโกร้อยนะครับผมไปเจอ ถ้ายังไม่แขวนสตั๊ดนะฮะก็ขอให้ไปเริ่มทีมใหม่ที่แบบ เออที่มันดีกว่านี้นะครับผมขอให้เริ่มต้นอาชีพใหม่ในทีมอื่นที่มันดีขึ้นนะฮะก็ขอให้มาโกร้อยโชคดีนะครับผม Good luck มาโกร้อย